สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Skintopia Podcast นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับน้องหมอนัทนะคะ น้องหมอนัทคะเคยได้ยินบ้างไหมว่าบางทีเราอะโบก skincare เยอะมากเลยแต่ผิวเราเนี่ยไม่ดีขึ้นบางครั้งก็แย่ขึ้นด้วย
โอ้ไม่ต้องเคยได้ยินเลยค่ะ เจอกับตัวเองค่ะ
อืม
ซื้อ skincare มา10อย่างโบกไป 5-6 layer ค่ะ
ค่ะ
หน้าก็ยังแห้งอยู่ดีแถมสิวขึ้นมาอีกค่ะพี่ผึ้ง
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคพักก่อนค่ะเนาะแล้วก็เป็นหน้าสดไปก่อนตอนนี้ใช่
ค่ะ อืมอันนี้พี่คิดว่าอย่างหนึ่งนะเป็นเพราะว่าเราอะยังไม่รู้จักผิวของตัวเองอย่างลึกซึ้ง
อืมจริง
อืม
เพราะว่านัดว่าสมัยเนี้ยเราข้อดีของเราเลยอะคือเราเข้าถึงข้อมูลได้เยอะ
ค่ะ อ่า
เนาะแต่ทีเนี้ยข้อมูลมันค่อนข้างเยอะมากอะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะจับตรงไหนดีแล้วก็อีกอย่างเลยการตลาดเนี่ยก็โอ้โห พยายามเชิญชวนเราเป็นเหยื่อแล้วเราก็เป็นเหยื่อ
อ่า
หนึ่งในนั้น ก็คือแบบกลายเป็นว่า เราไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วอันไหนดี
อ่า
อันไหนไม่ดีสุดท้ายก็คือซื้อมาหมด หน้าพัง
อืม คือข้อมูลมันเยอะมากแล้วก็ทำให้ทุกคนสับสน
มันเยอะเกินไป ถูกต้อง
ค่ะ
นี่แหละนั้นว่าน่าจะเป็นข้อเสียของการเข้าถึงข้อมูลในปัจจุบันหรือเปล่า
เดี๋ยวเรา ใช่ๆๆคือเราแบบโอ้โฮไถ TikTok นี่ก็แบบ skincare ขึ้นมาแบบเป็น
โอ้โห
เยอะมาก
คนไข้นะจะได้ยินคำพูดจากคนไข้ตลอดเวลาว่าครีม
อืม ค่ะ
TikTok ค่ะ
อ๋อ <laughs> เออแล้วก็แบบ
ได้ยินไหมคะ แต่ไม่อยากจะพูดคำนี้ก็เลยว่าครีมทีทีครีมทีทีแล้วกันค่ะ
อืม อืม แล้วก็มีแบบประมาณว่ามีคนแนะนำใน TikTok อะไรเงี้ยน้องนัทเคยได้ยินไหมแบบดู TikTok มาอะไรเงี้ยแบบอันนี้แนะนำอันนี้ค่ะ
เออ ดูคลิปมาค่ะหมอเขาบอกว่ามันดีหลุมสิวขึ้นง่ายก็เลยถามว่าเป็นไงคะไม่เป็นไรค่ะสิวขึ้นค่ะอย่างเงี้ย
อา อา <chuckles> สิวขึ้นแทนอะไรอย่างงี้เนาะ
เยอะมากหลายเคสเหลือเกิน
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะคุยเรื่องอื่นกันต่อนะคะก็พี่ก็อยากจะให้เราแนะนำตัวกันก่อนนะคะก็หมอชื่อหมอผึ้งนะคะชื่อจริงก็คือแพทย์หญิงพรรณภาเวชอนุรักษ์นะคะเป็นแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางนะคะเรียนจบจากสถาบันโรคผิวหนังปกติเนี่ยพี่ก็จะเป็นคนที่จริงๆเป็นคนชอบ
<chuckles> อืม
skincare อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเรียนหมอผิวหนังเป็นคนแบบบ้า skincare อะไรเงี้ยแล้วก็แบบชอบดูแลผิวประมาณนึง
เราต้องเคยมีช่วงชีวิตนี้ <laughs> ใช
อ่าใช่ๆแล้วแต่ก็เป็นคนมีปัญหาผิวเยอะด้วยเป็นสิวอะไรอะค่ะ
่
แล้วก็พอได้แล้วไม่ทำงานอยู่ตรงใน
อืม
field เนี้ยเนี่ยก็รู้สึกว่าเออแบบมันตอบโจทย์เนาะเราก็ชอบ field นี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วปกติพี่ก็จะแบบเป็นคนที่บางทีเวลาเจอเคสมีปัญหาหรือว่าคนไข้มีปัญหาอะไรมาเนี่ยบางทีเราก็จะไปเปิดดู
อืม
Google หาข้อมูลเพิ่มบางทีก็แบบเอา paper มารีวิวบ้างหรือว่าไปเรียนตามงานประชุมเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะดู guideline ใหม่ๆว่าตอนเนี้ยเขามีอะไรอัปเดตบ้างเพื่อที่ให้แบบเราอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็แบบข้อมูลที่เราใช้เนี่ยมันจะไม่ผิดพลาดผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ
อืม ดีเลยค่ะนัทจะได้ขออนุญาต ขอความรู้จากพี่ผึ้งด้วยค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะนัทขออนุญาตแนะนำตัวนะคะหมอนัทนะคะชื่อแพทย์หญิงณัฐพรสันติภาสค่ะจบเวชศาสตร์เฉพาะทางนะคะทางด้านการป้องกันแล้วก็เวชศาสตร์วิถีชีวิตค่ะ
ค่ะ
ก็นัทก็เป็นคนนึงค่ะที่ชอบลองค่ะแล้วก็อยากเรียนรู้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็อย่างเราก็มีช่วงชีวิตที่เคยบ้า skincare เหมือนกันค่ะพี่ผึ้ง แล้วก็รู้สึกได้ว่าเราไม่มีเพื่อน discuss เลยเราอยากรู้ว่าอันเนี้ยมันดีหรือไม่ดีกับเราหรือแม้กระทั่ง
อืม ค่ะ
product ฉีดต่างๆก็ตาม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าการได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้กับพี่ผึ้งเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกแนวทางนึงแล้วก็อาจจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมด้วย
อืม อืมใช่เลยค่ะก็หลายๆอย่างเราก็ได้เรียนรู้ร่วมกันเนาะน้องนัท
โอ้ใช่เดี๋ยวเราจะมีอีกหลาย
ค่ะ
EP ค่ะมีหลายเคสมากที่อยากถามพี่ผึ้งค่ะ
หลาย EP ค่ะเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อไปนะคะ
ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างน้องนัทไปทำหน้ามาปะ <laughs> อ๋อ
คือไม่ได้ทำแต่ว่ามันไปถึงที่ พูดไม่ได้เนาะก็คือไปถึง store ของเขาอะ
อ่า อ่าอ่า
มันมีอะไรให้เล่นเยอะมาก
อ๋ออ๋อ
ก็คือ skincare
อ๋อ
ต่างๆคือมีประมาณแบบนัดว่าของเราก็เยอะแล้วนะแต่นัดว่าของเขาอะมีประมาณแบบ5ชั้น
อ่า อ่า อ่า
แล้วแบบ
มันคืออะไรนะร้านเหรอ
มันเป็นร้านที่รวม skincare ทุกอย่าง
อ๋อ อ๋ออาๆเออพี่ไม่เคยไปเกาหลีเลยอะเออพี่ไม่เคยไปเกาหลีเลย
ถ้าคน ไปเกาหลีก็น่าจะรู้ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะนั่นแหละค่ะก็คือไปถึง5ชั้นก็คืองง
อืม อืมๆ
ก็คืออยู่บ้านเราก็งงแล้วนะแต่ว่าไปถึงเขาคืองงกว่าเพราะว่ามันมีของน่าลองเยอะมาก
อืม อา อืม อืม
แล้วเราก็ stun ไปนิดนึงเราก็ไม่รู้แล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยแล้วเราก็เลยแบบทำยังไงดีนะคืออยากซื้อทุกอย่างเลยพี่ผึ้ง
อา อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบ skincare เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา
พอสุดท้ายแล้วก็คือมาถึงหมดไปเยอะมากพอมาอยู่เมืองไทย
อา อา
ช็อก จะใช้อะไรดีอะ
อา <chuckles>
ใช้อะไรก่อนดีจะเริ่ม
มันมีหลายอย่างเกินไปใช
ใช่มันมีหลายอย่างเกินไป่ แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือใช้ทุกอย่างใช้ทุกอย่างแล้วก็คือหน้าก็เริ่มแห้ง
อาระคายเคือง
แล้วก็เป็นขุยอยู่ดีใช่สุดท้ายก็คือพัก
อืมอืม
แล้วก็ มาลองใช้ทีละอย่างทีละอย่าง พอใช้ทีละอย่างแล้วก็เริ่มโอเครู้แล้วอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือใช้ได้แค่2อย่าง
อืม อืม
ที่ซื้อมาทั้งหมดก็คือให้คนอื่นค่ะ
อืม อืมสองอย่างนั้นคืออะไรคะน้องนัท
2อย่างก็คือเป็นแค่มอยเจอไรเซอร์ธรรมดาเลยแล้วก็อาจจะเป็นมาร์คที่เป็นกลุ่มพวก
อาอา
retinol ที่ใช้แค่แบบอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละครั้งอะไรเงี้ย
อา อา ก็คืออันอื่นเราใช้แล้วแบบมันแห้งอะไรเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ก็รู้สึกแห้งอยู่ดีแล้วก็มีผื่นขึ้น
อืม
ขนาดหน้าเราที่แบบรู้สึกว่าเป็นคนแพ้ยากนะ
ผิวปกติอืม
รู้สึกว่าเป็นคนถ้าเทียบกับคนไข้ที่เจอทั้งหมดแล้วเราว่านัทว่านัทเป็นคนแพ้ยากแหละความโชคดีแต่ก็สุดท้ายพอไปเห็นทุกอย่างแล้วลองใช้ทุกอย่างจริงหน้าเราก็ยังไม่ไหวอยู่ดีค่ะ
อืม อื ม
ก็เลยแบบว่าต้องยอมแพ้
<chuckles> แต่ว่าพี่อะพี่ไม่ได้ไปเกาหลีแต่ว่าพี่อะเป็นคนชอบลอง คือเวลามีงานมาขาย skincare เช่นแบบงานหมายถึงว่างานประชุมเนี่ยบางทีมันมีบูธใช่ไหมคะ
ล่าสุด DST
เออเออใช่ใช่ใช่บางทีมันมีบูธพี่เคยไปงานหนึ่งมันมีแบบ บูธที่เป็นคนเกาหลีมาขายอะแล้วเขาก็บอกมีแบบครีมอันนึงเป็นแอมอะเป็นแอมแบบแอมเดียวแล้วแบบใส่
เออ อืม
ingredient แบบ10อย่างอะน้องนัทคือแบบเป็น
เออ
active ingredient แบบตัวดังทุกตัวแบบที่เราพูดแล้วเราจะรู้จักชื่อแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยตัวเดียวจบอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คือตัวเดียวจบคุณไม่ต้องทาอย่างอื่นแล้วก็แบบแอมแพงเหมือนกันนะพันกว่าบาทเลยอะคือขายเป็นแบบแอมพูแล้วก็แบบทาอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่พี่ใช้แล้วพี่ก็แสบนะ
ใช่ไหมแล้วก็หยุดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช้ไม่ได้เหมือนกันอืม
เออนั้นว่าสุดท้ายมันก็อย่างที่บอกเลยเนาะนั้นว่าเลือกน้อยๆที่เหมาะกับเรา
อืม อืม อ่ะเลือกตัวที่เหมาะกับเราที่สุด
ใช่
แล้วก็เลือกตัวนั้นไม่ต้องใช้ทุกอย่างใช่
เข้าใจผิวเราเข้าใจผิวเราเสร็จปุ๊บโอเคขาดน้ำนะผิวแห้งจริง
อืม ค่ะ
เลือกมอยเจอไรเซอร์ตัวเดียวพอ
อืม
จริงเพราะว่าประสบการณ์ตรงเลยค่ะจากคนนี้เลยค่ะก็คือสุดท้ายก็คือซื้อมาเป็นแบบ15อย่างก็ใช้ได้แค่อย่างเดียว
อืม อืม
อืมใช่
แต่ตอนพี่เด็กๆอ่ะพี่เป็นคนเป็นสิวง่ายคือพี่จะแบบเป็นคนที่คือต้องเข้าคลินิกรักษาสิวอะไรเงี้ยตลอดเลยนะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วพี่ก็จะแบบลองไปเรื่อยคือตอนเด็กๆเราแบบไม่ได้มีตังค์เยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่สามารถที่จะแบบไปหาหมอได้ตลอดบางช่วงเราก็จะแบบอยาก try เองอะไรเงี้ยก็แบบไปอ่านรีวิวแล้วก็ไปซื้อครีมที่อยู่ในพวกร้านขายยา drugstore Watsons อะไรพวกเนี้ยมาใช้เองอะไรเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่ามันทำให้หน้าพังกว่าเดิม
อืม อืม อืม
คือพอเรารักษาไม่ถูกอ่ะคือสิวก็เห่อะพอสิวเห่อะปุ๊บ ระคายเคืองแล้วก็แบบเป็นผื่นอะไรเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าหน้ามันพังช่วงนั้นเอาจริงๆนะคือจริงๆย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กอะพี่จะแบบ
อืม อืม
รู้สึกว่าเราไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าที่จะไปลองเองอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
เราลองแบบหลาย product แล้วมันแบบเขาเรียก sensitize ใช่ไหม sensitize ผิวเราอะทำให้เราแบบแพ้ง่ายอะไรเงี้ยความจริงพี่เป็นคนตอนหลังพี่ก็เป็นคนแพ้ง่าย
อืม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  อืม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 
อืม คือเลยเวลารักษาคนไข้จริงๆพี่จะแบบว่า บอกว่าแบบเอาตัวสำคัญสุดก่อนเลยอะล้างหน้าบำรุงกันแดดเลยอะพอ
ใช่แล้วก็จะแบบ
เออ active ingredient หยุดก่อน
หมอขอค่ะมอยเจอไรเซอร์เลือกแค่ตัวเดียวเนาะกันแดดเลือกหนึ่งตัวแล้วก็
ใช่ อืม
cleansing เลือกหนึ่งตัว
อืม
ขอแค่นี้เองค่ะสามอย่าง
ใช
เราอย่าเพิ่ง่ลองอะไรเยอะ
ใช
เออเพราะว่าถ้าลองอ่ะหมอจะไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากอะไร
่
แล้วที่สำคัญคือคนไข้มาถึงอ่ะคนไข้ยังไม่รู้จักตัวเอง
ใช่ อืม
ไม่เข้าใจปัญหาตัวเองจริงบางคนมาเพื่อมาทำหลุมสิวแต่สิวเต็มหน้าเลยพี่ผึ้ง
อืมๆใช่ ค่ะ อา ใช่เจอบ่อย
ใช่เจอบ่อยมากเออสุดท้ายก็คือคนไข้ก็จะบอกว่าเออแบบเคยรักษาสิวไหมไม่เคยค่ะเออแล้วทำไมถึงไม่อยากรักษาเขาบอกว่าไม่รู้จะรักษายังไง
เจอบ่อยมากใช่ ค่ะ อืม อืม อืม
เออหรือไม่รู้ปัญหาของเราอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสุดท้ายก็คือต้องแนะนำคนไข้ว่าเออรักษาสิวก่อนแล้วค่อยมารักษาหลุมสิวดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อื
เนาะเพราะว่าเนี่ยแค่ความจริง
มๆ
case study ในคลินิกเองใน
อืม
รอบตัวเราอ่ะมันเยอะมากอืมก็คือคนไข้เองและตัวเราด้วยค่ะ
ค่ะ อา แต่พี่อะหลังจากที่พี่เป็นรอบนั้นอะก็คือพี่หน้าแย่มากแล้วก็พี่ก็ไปหาคลินิกใช่ไหมแล้วพี่ก็เลยเลิกทุกอย่างคือเลิกหมดเลยนะคือใช้แค่แบบใช้น้อยมากใช้แบบ
เออ อืมอืม อืม
คือมีแค่ล้างหน้าบำรุงกันแดด3อย่างที่คิดว่าตัวเองไม่แพ้จริงๆอะเราก็ใช้อยู่แค่นั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
อยู่พักใหญ่ๆเลยอะ
อืม
จนแบบ คือหน้าโอเคขึ้นแล้วก็ค่อยแบบมาใช้ Active Ingredient ก็ค่อยมาลองทีละตัวอะไรเงี้ยอืมอะไรประมาณเนี้ยก็คืออาจจะเลือกว่าแบบเอาถ้าเราอยากใช้กลุ่มวิตเอ
อืม
แล้วเราก็ไปอ่านดูส่วนผสมเออมันน่าจะโอเคนะอะไรเงี้ยก็มา try ตัวนั้นอะไรเงี้ยแบบ add on เข้าไปอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม
ประมาณนี้
ใช่
อืมแต่สุดท้ายก็ค้นพบว่ายาฉีดดีที่สุดเลย
<laughs> ไม่อยากพูดเลยอ่ะ
<laughs> คือแบบกูไม่ทำอะไรแล้วอ่ะ
คือเอาจริงๆก็ไม่อยากจะบอกประสบการณ์ตัวเองก็คือ
ไม่แบบว่า สุดท้ายก็ไปฉีดพอเฟโลดีกว่า
ต่อให้เราซื้อ skincare มาสัก10อย่างแต่สุดท้ายเราก็จะวางมันทุกอย่างลงแล้วก็เริ่มต้นด้วยเข็ม
<laughs> อันนี้เราถัดนะ ต้องแบบ
<laughs> จริงๆทำไงดี
คือแบบว่า ก็เบื้องต้นนะรายการเนี่ยมันก็เกิดจากการที่มันมีหลายๆคนถามคำถามเข้ามาไม่ว่าจะถามต่อหน้าหรือว่าถามแบบ
อืม
inbox TikTok อะไรเงี้ยค่ะบางทีเขาก็จะถามเข้ามาว่าเอ๊ะปัญผื่นแบบเนี้ยทำยังไงปัญหาสิวแบบเนี้ยทำยังไงหลุมสิวเนี่ยมันรักษาได้จริงหรือเปล่าหรือว่าแบบมีปัญหาแบบริ้วรอยเนี่ยไปใช้
อืม
product ตัวนี้หรือว่าไปทำอันนี้เนี่ย มันดีจริงหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะพี่ก็เลยคิดว่าเราก็อยากจะทำพอดแคสต์นี้ขึ้นมาแบบนั่งคุยกันกับคุณหมอน้องหมอนัทนะคะแล้วก็คุยกันว่าเราก็จะคุยกันว่าแบบอันไหนที่มันจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยโดยเราพยายามจะอิงข้อมูลจากตัว
อืม
paper ที่มันดูน่าเชื่อถือแต่ว่าพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายโดยที่แบบไม่ต้องเป็นหมอก็เข้าใจได้นะคะ
อืม อืม นันว่าอันนี้ดีนะคะ
ค่ะ
คนคือบางคนอาจจะคิดว่าการอ่าน paper ทางการแพทย์หรือวิจัยทางการแพทย์อะค่ะ
ค่ะ
มันดูไม่สนุกอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วอะถ้าเราเล่าผ่านตัวเรา
อา ค่ะ
เนาะแล้วก็ในภาษาที่เข้าใจง่ายอะนัทคิดว่ามันสนุกนะแล้วก็ได้จะได้ความรู้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเราได้ความรู้แล้วแล้วเราเข้าใจตัวเองแล้วอะค่ะมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเรา
อืม
แล้วก็กับทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะเพราะการที่เราอยากให้มีผิวที่ดีนะมันไม่ใช่แค่การเลือก product ที่ดีอย่างเดียวแต่ว่าเราต้องมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งในเรื่องผิวตัวเอง
ถูกต้อง อืม
แล้วก็ตัว product ผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยนะคะ
จริงๆค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะสำหรับนัทเองอ่ะนัทคิดว่าผิวของเราเนาะไม่ใช่แค่เราฉีดข้างนอกเนาะแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจเราเข้าใจตัวเองเข้าใจผิวเราจากภายในด้วย
ค่ะ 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 อา
แล้วที่สำคัญคือเราดูแต่ข้างนอกไม่ได้เราต้องดูแลตัวเองจากภายใน
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าถ้าเราดูแลตัวเองจากภายในแล้วเราก็เสริมกับการที่ดูแลภายนอกด้วยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นัทว่ามันแจ๋วมากเลยค่ะผิวน่าจะดีเลิศเลิศ
อืม โอเคอันนี้พี่เห็นด้วยเพราะว่าหลายๆเคสที่แบบว่าเราพยายามจะรักษาจากภายนอกเช่นแบบว่าเราก็จ่ายยาแล้วนะเต็มที่แล้วนะคือโอ้โฮเราแบบจ่ายทุกอย่างอ้าวทำไมคนไข้ไม่ดีขึ้นแล้วปรากฏว่าคือพอมาคุยกันจริงๆแล้วคนไข้เขาก็มีปัญหาภายในที่น้องนัทเล่าก็คือบางทีเขาก็แบบ
อืม อืม อืม
เป็นไลฟ์สไตล์บางอย่าง
อืม
ที่ทำให้ผิวเขาแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมนัทคิดว่า
ซึ่งอันนี้เจอได้บ่อยเลยอืม
นัทคิดว่าการความจริงอยากพูดเรื่องไลฟ์สไตล์มากกับผิวเพราะนัทรู้สึกได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลในเรื่องเนี้ยมันน้อยมากมันคือถามว่าน้อยไหมอาจจะไม่น้อยแต่มันดูตื้น
ค่ะ อืม ค่ะ อา
เขินในปัจจุบัน
ค่ะ
คนไม่ค่อยพูดถึงไลฟ์สไตล์กับผิวทั้งที่ความจริงแล้วอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของผิวเรา
อืม อืม
แล้วก็ความจริงแล้วไม่จำเป็นเลยที่จะต้องคือหา
ค่ะ
skincare คนพูดแต่
อา
skincare แต่คนกลับไม่มองไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
อา คือคนจะไปมองแต่
ใช่
external factor เป็นการรักษาอะไรอย่างงี้เนาะอืม
แปลกมากเลยนะคะ ถูกต้องแต่คนกลับไม่มองตัวเอง
ค่ะ
ว่าเราสามารถดูแลด้วยตัวเองแล้วก็ด้วยไลฟ์สไตล์ของเราได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคิดว่านี่น่าจะเป็นจุดประเด็นได้นะคะว่าไลฟ์สไตล์กับผิวของเราเนี่ยมีสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนมาก
ค่ะค่ะ อืมค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบบรรยากาศของ Skintopia นะคะก็เดี๋ยว episode หน้านะคะเราก็จะไปพูดคุยกันถึงเรื่องของไหมน้ำเนี่ยสามารถบดบังการมองเห็นได้จริงหรือเปล่า
อุ๊ยอยากฟังเลยค่ะ <chuckles>
จริงหรือเปล่า <laughs> ก็เราจะไปพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็คือคุณหมอหลินนะคะ จาก In Hospital ค่ะ
อยากเจอพี่หลิง
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะเราเจอกันตอนหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะทุกคน แล้วก็ฟังเสียงกระซิบของผิวไปพร้อมกันค่ะรอชมเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนหน้านะ